น้องเอลิเซียว่ายน้ำเล่นครั้งแรกโน้ตแพทริเซียอวดความน่ารักของลูกสาว ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆสำหรับน้องเอลิเซียลูกสาวตัวน้อยของแพทริเซียกับสามีโน้ตวิเศษที่มาสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับพ่อแม่และพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ล่าสุดแพทริเซียได้โพสต์คลิปอบอุ่น พ่อแม่ลูกพากันไปว่ายน้ำครั้งแรก น้องเอลิเซียว่ายน้ำครั้งแรกในสระว่ายน้ำ และคลิปที่โน้ตโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก ก็น่ารักไม่แพ้กันกับแคปชั่นที่ว่าพาน้องเล่นน้ำครั้งแรกเลยครับ เป็นการว่ายน้ำครั้งแรกของน้องกับพ่อเลยครับ น้องเอลิเซียเล่นน้ำกับคุณพ่อคุณแม่ครั้งแรกน่าเอ็นดูมาก น้องมีแอบชิมน้ำด้วย ทำเอาพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลย เช่นแฝดป๊าป๊ามีเด็กแอบชิมน้ำด้วยค่ะแม่ โอ้ยน่ารักไม่ไหว ยิ้มเยอะ น่ารัก น่าเอ็นดู จ้ำม่ำน่ารักมากลูก แม่แพทก็สวย น้องก็น่ารักน่าชัง และบ้างก็บอกว่าน่ารักกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ดูแล้วต้องยิ้มในความน่ารักของทั้งครอบครัวเลยค่ะ เป็นต้น